สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาควิชาโรคพืชค่ะ รองศาสตราจารย์ดรเนตรนภีเขียวขำค่ะ หัวหน้าภาควิชาโรคพืชค่ะ
สุรินา อำรุ่งค่ะ นักวิชาการเกษตรชำนาญการค่ะ
ปริชาติ ผดุงกิจค่ะ นักวิทยานักวิทยาศาสตร์โรคพืชค่ะ
ค่ะ สืบเนื่องจากกิจกรรมนะคะ Cactus Home Begins นะคะ อี พี สอง Thailand Only ที่จะจัดขึ้นนะคะ ทางภาควิชาโรคพืชนะคะ ก็มีกิจกรรมที่จะเข้าร่วมด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมคลินิกโรคพืชค่ะ เราจะไปให้คำปรึกษาแนะนำนะคะ แล้วก็ เอ่อวินิจฉัยโรคนะคะของแคคตัสค่ะ อย่างในมือเราเนี่ยค่ะ พี่อ้อย
เป็นเชื้อค่ะอาจารย์ที่เราแยกได้จากแคคตัสนะคะ
เป็นเชื้อรานะคะที่เราสังเกตเนี่ยเห็นมีอาการโรคบนต้นไม้ของเราเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วพอเราแยกออกมาเนี่ยมันจะเป็นเจอตัวสาเหตุของเชื้อราสาเหตุโรคพืชนะคะ เราจะไปตรวจวินิจฉัยให้ว่าโรคอาการโรคที่เราพบนั้นเกิดจากโรคหรือเกิดจากแมลงนะคะ แล้วก็เราจะให้คำแนะนำค่ะในการจัดการโรคด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะทางภาควิชาค่ะก็จะนำแคคตัสปลอดโรคนะคะไปวางจำหน่ายด้วยค่ะ ซึ่งสามารถใช้เป็นของที่ระลึกของขวัญและก็ของตกแต่งได้นะคะ ซึ่งการดูแลก็คือง่ายมากเลยค่ะ เราสามารถวางไว้แล้วก็สามารถนำไปให้แดดเล็กน้อยนะคะ ถ้ามันโตแล้วก็สามารถย้ายลงดินได้ค่ะ
ค่ะ ก็มีสายพันธุ์นะคะ มียิมโน แมมินาเลีย แล้วก็พันธุ์อื่นๆนะคะ เรารอติดตามในงานนะคะ ส่วนของการบริการวิชาการนะคะ มีการจัดอบรมค่ะ ผลิตแคคตัสปลอดโรคเบื้องต้นค่ะ ด้วยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งทางภาควิชานะคะจะจัดขึ้นประมาณเดือนตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับจำนวนจำกัดค่ะ หากใครสนใจนะคะ ติดตามได้ในเพจของ Cactus Home Begin นะคะ หรือว่าทาง Facebook ของภาควิชาโรคพืชค่ะ